ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นจังไดฟ้าฝนตกดีบ่ทางพุ่น
ก็เอาเรื่องนี้เลยสองสามมือ
เอาเลย เป็นจังไดงวดนี้เฮาตามต่อสัญจรเด้
สัญจรกับสัญจรนะเนาะเห็นได้
สู่ต่อคือเก่าจ้ะ
เราเรื่องเก่าแล้ว
ให้ จ้ะล่างวิ่งล่างนี่ไปบนเบิดเลยเนาะทั้ง0ทั้ง3เนาะ
แม่นอยู่เลข90ลบออกมา90ก็หายอยู่แต่ว่าผมมาหายอยู่ของสุดท้ายของผมเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ เสียดายหลาย
มันไปขึ้นบนเนาะ
จ้ะ ตามต่อตัวเฮาสู่เขาคือเก่า
แต่ว่าเลขฝันว่าหันเรามาบอก จะบอก10 โมงเรามาบอกไอ้ตอนเลขออกเองเราค่อยบอกเลขฝันว่าหันไปว่าหันนะ
เอาจังว่าเลขเพิ่นนั่นถ้าฝันน่ะแม่นโลดเลขขี้ที่จังว่าบอกคนละบ่ถูก
เลขที่ก็บอกขนาดผมแต่แท้เขายังมาบอกเนาะเอาบอกตอนเลขออกคือก็สั่นว่าเอา
แสดงว่าเพิ่นหมานดวงเพิ่นนั่นล่ะ เนาะ
เขาบอกเก้ากับ90
เสียดายค่ะ
90แล้วซื้อลอตเตอรี่ซื้อตามต่อครับ
ตามต่อจ้ะสู่เขางวดนี้ออกวันอาทิตย์เด้วันอาทิตย์ก็สิแปลกๆจ้ะ
อืม ครับ ครับบนครับ
จ้าบนค่ะ
วิ่ง0กับ5
วิ่งไปที่0กับ5ค่ะ
เน้นที่5
ฟันไปที่5จ้ะ
เอ้า จดผิดติเดี๋ยว เอา3กับ5นะครับ3กับ5
3กับ5จ้ะ
3กับ5
ค่ะ
05
05
35
35
04
04
สามคู่นั่นแหละครับ
สามหางจ้ะ
เลข05มันเป็นเลขฝันเด้อเลขฝัน05กับ04เนี่ย
จ้ะเอามาประ
นั่นก็ตัว มันก็สวยให้ได้พอดี
จ้ะ
ฝันเอางวดฝันแต่คืนแรกนะ
ค่ะ ฝันได้เป็นตัวเลยติ
บ่ฝันได้ กอดหมูว่าซั่นกอดหมู
จ้า
เกิดพร้อมกันนั่นแหละอายุเพาะทำกันนั่นแหละถ้าว่าต้องใส่ชุดแดงแต่ในบัดที่ไหนมันใส่ชุดแดงกันเลยเอ้า
จ้า
มันก็ถือว่าเป็น05ซะบ่กอด905ซั่นบ่ซั่นเด้
ค่ะก็เลยมาใส่มันก็เลยถือกันกับสูตร
แม่นแต่ว่าสูตรมันได้3 305 50 35อันเด้เลข
จ้า จ้า จ้าค่ะ
ครับ หลัก เลขหลักร้อยเดี๋ยวที่ไหน
จ้าหลักร้อยค่ะ
0
0
9
9
3
3จ้ะ
เน้นที่3ครับ
หลักร้อยเน้นไปที่3จ้ะ
ครับ3ตัวบน305
305
304
304
เลขทิศบน350
เลขที่ติดบนเด้อค่ะเด้อมี3มี5มี0จ้ะ
ครับ ล่างครับ
ล่างจ้า
27 74 74เลขเด่น74ก่อน
วิ่งไปที่7กับ4จ้ะ
เน้นที่7
ฟันไปที่7จ้ะ
เลขล่างค่อนข้างมั่นใจนะครับ
ค่ะ
27
27
24
24
17
17
14
14
เน้น27กับ24
เน้น27กับ24จ้ะ
จริงๆแล้วเลข4เนี่ยติดดับด้วยครับแต่ว่า ผมหยันมามันมาโดนแล้ว
ค่ะ
เลขดับชุดนี้เนาะเลขดับชุดนี้มันมาโดนแล้วนะ
จ้า
วันนี้4มาก็เลยใส่4ไว้4 ก็
จ้า
มาเด่นพอดีก็เลยชนเด่น ก็เลยเอาเด่นครับ
เด่นชนดับ
ตัวเด่นสุดนี่มักสุดนี่คือ27
27นี่คือเน้นหนักเลย
ครับ
ค่ะ ผู้ใดสายแลนก็วิ่ง7นี่ล่ะวิ่งเอาโลด
วันนี้เลข7นี่มั่นใจครับ
ค่ะแต่ว่าเลข4นี่มันเด่นชนดับเนาะล่างนี่
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
จ้ะ ไปกลับน้ำเด้อ FC
เลขล่างนี่มันจะต้องติด มันเว้นไปงวดหนึ่งสองงวดมันจะต้องกลับมาติดอีกตัวหนึ่งครับมันออกว่าบอก87บ่
จ้ะ ค่ะ
มันจะต้องมีบ่7กับ8สันเด้
ตัวใดตัวหนึ่งมาอีก
มันจะต้องมีติดมาตัวหนึ่ง
แต่มันสิบ่ออกหลัก8ตัวเก่าแม่นบ่มันสิเปลี่ยนเป็น7ทันที
คิดว่านะครับ8เพราะ8มันออกดูแล้ว
แม่นอยู่ค่ะ8นี่เดินดี3งวด4งวดแล้วเด้ค่ะจอบอยู่นี่
แม่นนั่น
บนแน่ล่างแน่อยู่นี่ จ้ะ แต่ว่ากะพุ่นเด้พุ่นกองสลากติดพุ่นทั้งบึงกาฬไปพุ่น กะบ่แน่นอนอิหยังก็ได้
เป็นฝันอยู่ได้เพิ่นฝันต้องวดเพิ่นบอกแล้ว
จ้ะ เอาเพิ่นสิขี้ที่อีกบ่น้อนี่ของเลขฝันเพิ่นนี่เนาะ
ฝันอะไรอย่าง583บ่583บ่
เพิ่นฝันได้เป็นโตเลยติ
แม่นที่ว่าผมไม่ได้ถาม
แต่เพิ่นบอกเป็นตัว
หลังจากนั้นก็ไปถาม เราก็บอกว่าตัวนี้แหละ
จ้ะกับจอบเพิ่งเนาะถ้าผู้ใดมักเลขฝันเพิ่นเนาะแต่ว่างวดว่างหันเพิ่นบ่ได้เว้าสู่ฟัง
เลขฝันมันจะตรงกับข้อมูล ของเลขบึงกาฬนะครับ
อืมจ้ะ
8 อำเภอ 53 ตำบล
อืมค่ะ
มันจะเข้านั่นพอดี
อืม
ลองเบิ่งครับ
จ้ะลองเบิ่งเนาะแนวทางทั้งความฝันทั้งสูตรคำนวณ
แต่ว่าเรา
จังใดกะเด้อรอตามโค้งสุดท้ายเด้อจ้ะ
นะครับครับผมถ่ายกัน
ค่ะ จ้ะคันผู้ใดอยากติดตามก็คือเก่านั่นล่ะ ID LINE เนาะคันอยากเข้าไปทางเพื่อนบ้านก็ติดตามได้หรือถามส่วนตัวก็ ID LINE เลยเนาะค่ะ
ครับผมครับผมตอนนี้กำลังเดินดีเด้อ
ค่ะ โอ้สุดยอดจ้ะผู้ใดอยากขำฟังโขงก็เด้อทักทายไปได้เนาะหรือว่าบักหัวแหลมๆนั่นจ้ะเอาเฮงๆรวยๆปังๆรอโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ
ครับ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 
ค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ครับ
ค่ะตามต่อค่ะสำหรับตัวเลขคนโคราชเนาะค่ะเพิ่นปล่อยมาแล้วจ้ะ งวดที่1มิถุนา68บนเนาะค่ะวิ่งให้3กับ5จ้ะเลขติดบนมี3มี5มี0หลักร้อยมี0มี9มี3จ้ะ03 เอ้ย05 35 04 3ตัว305และ304จ้ะเลขความฝันเพิ่นฝากมาเด้อค่ะ583งวดบางหันเพิ่นฝันแต่เพิ่นบ่ได้เว้าคือออกที่99009แต่งวดนี้เพิ่นเว้าสู่ฟังฝันต่องวดได้เป็นตัว583จ้ะสำหรับเลขล่างวิ่งไปที่7กับ4 27 24 17 14เน้นคือ27และ24 4นี่เพิ่นบอกว่าเด่นชนดับเพิ่นก็เลยเห็นเน้นหางเดียวไปที่27แต่เพิ่นก็บ่ถึงบ่ปะเพิ่นย่านเลขดับเพิ่นหลุดจังซี่แม่จ้ะสงสัยหยังตามID LINE จ้ะ ANUWAT 271ทักทาย ID LINE เพิ่นได้ งวดว่างหันพี่น้องหลุดจ้ะเปรียบเทียบให้เบิ่ง หลุดคักหลุดแน่พี่น้องเพิ่นให้0กับ3ล่างบัดแล่นไปขึ้นบน309เนาะ ค่ะ บัดให้อัน8บนบัดมาออกล่าง87พะนะ เอาค่ะตามต่อค่ะสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดเด้อย้ำค่ะเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ใดมักเพื่อนบ้านติดตามเพิ่นได้จ้ะเพื่อนบ้านเพิ่นแม่นเด้อพี่น้อง ค่ะเอาให้แคปหน้าจอจ้าสำหรับตัวเลขคนโคราชมักเลขฝันก็ใส่เลขฝันได้583ตัดเลนนำจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อฝ่ายพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า